อืม
น้ำพริกอ่องแคบหมูนะเจ้า
อืม
อันนี้อันยำส้มโอนะเจ้ายำ
อืม
อันนี้อันไส้อั่วนะเจ้า นี่แกงเลียงเจ้าแกงเลียง
นี่ไส้อั่วกะแล
อ่า เฮาอยู่เตียนกาแลนี่นะเจ้า ลงจากดอยเฮาก็มากินข้าวกาแลนะเจ้านี่นะเจ้า
อืม
บรรยากาศดีดี
อากาศร่มรื่น
อืม อร่อยมากแกงเลียง
อร่อยนะแกงเลียง
อืม
อืม เดี๋ยวยิ้ม ยำส้มโอนี่มันไง
อร่อยเหมือนกัน
ยำส้มโอ อืม อร่อย ไม่รู้เขาเอาอะไรโรยกรอบ
อืมข้าวเหนียวกับผัดปลาดุกฟูอะ
ๆอืมอ๋อปลาดุกฟู
ฟู ยำส้มโอปลาดุกฟู
ยำส้มโอใส่ปลาดุกฟูมันก็เลยกรอบๆอร่อยมาก ยาย confirm
อันเนี้ยก็เป็น ร้านอาหารในตำนานจำได้ไหม
อ่ะน้องชายอธิบายหน่อย
ที่นี่ก็เป็นอาหารร้านอาหารในตำนาน สมัย แม่ยังไม่ไม่เสีย
อืม
น้องสาว คนที่สี่
อืม
เรียนจบมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
อืม
ก็พามาเลี้ยงที่นี่
อ่า
เด็กๆเนี่ยยังอายุ
อืม
แค่เจ็ดแปดขวบเนาะ
อืม
ปั๊มเพื่อนเหมือนแพร
ร้านอาหารในตำนานนะคะ
อืม
ของพวกเรานะคะ
อืม
อร่อยมาก อืม
โอ้มาแล้ว ครับ ยินดีเจ้า
อืมข้าวเหนียวมาแล้วข้าวเหนียว
ปิ้นจะลิ้น เนี่ยตัวต้อง
ไส้อั่วนะคะไส้อั่ว
นี่ มันมันจะต้องมีกับแก้ม
เดี๋ยวทานเผื่อนะคะ
แก้มเนี่ยต้องเอาไฮเนเก้นใส่
โอเคนะคะ <laughs> โอเคนะคะ อยากอยากกิน ก็มาได้นะคะ
อืมอ๋อ
กาแลนะคะเปิดบริการแล้ว แกงเลียงเข้มข้นมาก
ยกเว้นอย่างเดียว
แต่เขาไม่ขายแอลกอฮอล์ค่ะ
เสียดายง่าวมาเถอะ
อืมเสียดายมาก <laughs> อืม อ่ะโอเคน้องเบิ้ม bye bye สวัสดี
หนังตำนาน
เดี๋ยวกินเผื่อทุกคนนะคะ
สามสิบกว่าปี
โอเคค่ะ อร่อยมาก
ลูกชิ้นก็สามสิบกว่าปีนะ